ตรงนี้ค่ะที่มีนะคะของลุงลดลงมากเลยค่ะจะไม่ค่อยมีเลยอันนี้คือหน้าสดจริงๆนะอ่ะ เมื่อใช้คู่นี้นะคะคู่จิ้นคู่นี้ค่ะสิบสี่วันค่ะริ้วรอยลดลงนะคะชัดเจนนะบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนค่ะซื้อผลิตภัณฑ์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ไม่รู้นะคะว่าวิธีการบำรุงขั้นตอนอย่างถูกต้องก่อนแต่งหน้าบำรุงอย่างไรนะคะแล้วบำรุงผิวแล้วลงรองพื้นอย่างไรนะคะให้แต่งหน้าได้ติดทนแล้วก็เรียบเนียนได้ตลอดวันนะคะมาหน้าสดอีกแล้วค่ะทุกคนตัวแรกนะคะลุงแนะนำเป็นตัวนี้ไฮยาพีเซรั่มค่ะไฮยาลูรอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาตินะคะตัวนี้บำรุงผิวหน้าฉ่ำได้ตลอดวันค่ะตัวแรกให้ลงค่ะตัวไฮยาพีเซรั่มหนึ่งปั๊มค่ะวิธีลงนะคะจะลงที่ฝ่ามือเลยก็ได้หรือลงที่หน้าเลยก็ได้นะคะแต่เวลาลงที่ผิวหน้าอย่าให้หลอดนะคะโดนผิวหน้านะคะให้หยดห่างๆแบบนี้นะไม่ควรให้ปลายหลอดโดนผิวของเรานะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะผิวหน้าของเราอาจจะมีแบคทีเรียบนใบหน้าค่ะซึ่งเมื่อปลายหลอดของเราเนี่ยโดนแล้วนะคะอาจจะไปกระจุกอยู่ในขวดก็ได้เพราะฉะนั้นให้ถ้าใครชอบหยดแบบนี้เหมือนรุ่งนะคะให้ห่างๆจากผิวนะคะให้ห่างๆจากผิวห้ามโดนผิวเด็ดขาดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะลงนะคะนี่แบบนี้ค่ะหยดได้เลยจ้าแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้ค่ะหนึ่งหลอดปั๊มค่ะอืม ลงไปเลยค่ะให้ทั่วใบหน้านะคะหรือใส่ฝ่ามือค่ะแล้วก็วอร์มค่ะจะดีมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลุงจะลงให้ดู เว้นรอบดวงตานะคะแบบนี้ค่ะทาย้อนขนค่ะ ตัวนี้จะทำให้ผิวของเราขาวเนียนกระจ่างใสผิวเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นค่ะเห็นไหมคะทุกคนทาไปแล้วรู้สึกว่าสบายผิวมากๆเลยนะคะใครที่เป็นสิวค่ะแนะนำเลยนะ สิวตกสะเก็ดไวมากค่ะทุกคน ผิวตกสะเก็ดไวมากแล้วที่สำคัญนะเวลาเราลงไปแล้วค่ะจะรู้สึกเลยค่ะว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะทันทีหลังการทาเนาะนี่แบบนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะเห็นไหมคะรอเขาทำงานสักแป๊บหนึ่งนะคะผิวก็จะชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวเลยทันทีค่ะเห็นไหมคะพอเราลงไฮยาพีเซรั่มไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะสังเกตได้ว่าผิวของลูกนะคะจะรู้สึกเลยค่ะว่าชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เห็นไหมคะชุ่มชื้นขึ้นเลยนะคะถ้าเราไม่บำรุงเลยนะคะผิวเนี่ยจะโดน รองพื้นค่ะดูดซับเอาความชุ่มชื้นของเราออกไประหว่างวันเพราะฉะนั้นต้องบำรุงให้ถึงด้วยนะคะต่อมาค่ะตัวนี้ Super Hya Concentrate ค่ะนะคะตัวนี้เป็นเนื้อซีรั่มเข้มข้นนะคะจะเนื้อหนักกว่าตัวเดิมนะคะ ตัวนี้จะเข้มข้นมากนะคะหนึ่งหลอดปั๊มเหมือนกันค่ะตัวนี้ตัวล็อกอยู่ด้านหน้าค่ะไม่ว่าเวลาคุณจะเปิดนะคะแค่กดปุ่มค่ะแล้วก็ดึงค่ะแค่นี้ค่ะทุกคนง่ายไหมแต่เวลาเก็บคือก็ง่ายเหมือนกันค่ะ นี่ง่ายไหมคะทุกคนหรูหรามากค่ะ Super Hya Concentrate Serum นะคะอ่ะ หนึ่งหลอดปั๊มเหมือนกันค่ะปั๊มขึ้นมาค่ะทุกคนนะคะหนึ่งหลอดปั๊มเดี๋ยวลุงจะให้ดูเนื้อซีรั่มนะคะว่าเข้มข้นขนาดไหนนะคะนี่เลยใครที่ผิวแห้งแห้งมากมีริ้วรอยริ้วรอยร่องลึกนะคะตัวนี้จะทำช่วยให้ค่ะริ้วรอยต่างๆแลดูลดลงค่ะและที่สำคัญเลยค่ะยิ่งทาผิวหน้ายิ่งฟูเห็นไหมคะเนื้อซีรั่มเข้มข้นมากค่ะตัวนี้สามารถทาได้แม้กระทั่งรอบดวงตานะคะอ่อนโยนมากๆค่ะมี micellar ด้วยนะคะ micellar เนี่ยจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะเสริมโครงสร้างให้กับผิวค่ะตัวนี้นะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะเพิ่งออกมา warm เนื้อซีรั่มสักนิดนึงนะคะเพราะเนื้อของเขาเข้มเข้มข้นมากนะทาไปเลยค่ะ ทั่วใบหน้าค่ะ รอบดวงตาทาไปเลยค่ะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้นะคะอ่าทาไปเลยค่ะ เสริมเติมแล้วก็ล็อกค่ะ ตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเลยค่ะ เสริมเติมแล้วก็ล็อกค่ะ ล็อกความชุ่มชื้นค่ะ เสริมโครงสร้างให้กับผิวนะคะ ใครที่อยากมีผิวหน้าที่อิ่มฟูนะคะ ยิ่งทานะคะ ผิวยิ่งอิ่มฟูนะคะ ตัวนี้ลุงบอกเลย ปัญหาริ้วรอยร่องลึก หรือปัญหารอยต่างๆ ลดลงชัดเจนนะคะ เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ มา เห็นไหมคะ ตัวนี้จะซึมเร็วมาก เมื่อใช้คู่นี้นะคะ คู่จิ้นคู่นี้ค่ะ สิบสี่ วันค่ะ ริ้วรอยลดลงนะคะ ชัดเจนนะ เพราะว่า ลุงใช้มาแล้วค่ะ ริ้วรอยตรงนี้ค่ะ ที่มีนะคะ ของลุงลดลงมากเลยค่ะ จะไม่ค่อยมีเลย อันนี้คือหน้าสดจริงๆนะอ่ะ พอลงเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้เนื้อเซรั่มค่ะของเขาซึมเข้าสู่ผิวนะ แต่จะเห็นได้ว่าเมื่อลุ่งลงไปแล้วจะไม่มีความมันทิ้งไว้บนใบหน้าเลยนะคะ แต่เมื่อจับหน้าดูนะคะ หน้าจะนิ่มๆอิ่มฟูค่ะ ใครอยากได้ผิวเด้งๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อก่อนนี้ผิวลุงไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ กดปุ๊บคือจะบุบไปเลยนะคะ ไม่ได้เด้งแบบนี้นะอ่ะ นี่ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ต้องแนะนำเลยค่ะ เป็นคู่นี้นะคะ เซรั่มซึมเข้าสู่ผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวต่อมาค่ะที่ขาดไม่กันแดดเนื้อน้ำนมตัวนี้ลุงแนะนำค่ะ
ครีมได้เลย
หน้ามันหรือผิวแห้งนะคะ ผิวผสมสามารถใช้ได้เลยวิธีใช้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเนื้อน้ำนมค่ะ แต่บางเบามากๆเลยนะให้เขย่าค่ะ
นะคะ
ให้เขย่าก่อนใช้นะคะ นะคะ เมื่อเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นะคะ ลงครีมกันแดดค่ะ ประมาณเหรียญสิบบาทค่ะ จะพอดีกับผิวของเรานะคะ แล้วก็ให้ warm เนื้อนะคะ ให้ warm เนื้อ ครีมกันแดดค่ะ เพื่อให้ครีมกันแดดเนี่ยค่ะ แตกตัวแล้วอุณหภูมิค่ะ จะเท่ากับผิวของเราแล้วเขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราได้เร็วนะคะ ทาไปเลยค่ะนะคะ จะไม่เป็นคราบขาวค่ะ รอสักแป๊บนึงค่ะ เขาก็จะซึมเข้าสู่ผิว เวลาเราทาไปแล้วไม่เยิ้มแล้วก็แต่งหน้าได้ดีมากขึ้นค่ะนะ
ไม่มันนะคะ
แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พอทาไปแล้วนะคะ เขาจะรู้สึกเลยค่ะว่าผิวของเราเนี่ย ชุ่มชื้นขึ้นค่ะ แล้วเขาจะปรับระดับสีผิวของเรานะคะ สองถึงสาม ระดับทันที จะเห็นว่าผิวของลุงสว่างขึ้นเลยเห็นไหมคะทุกคน พอได้แบบนี้แล้วค่ะ รอสักแป๊บนึง คือไม่ต้องรอนานค่ะ เมื่อเราบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เงาฉ่ำ ใช่ค่ะ ถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ผิวจะอิ่มฟูเหมือนของลุงเห็นไหมคะ อ่า เมื่อเราบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ